น้องๆอาจจะคิดว่าพี่คาเรนเข้าข้างตัวเองหรือเปล่าเนี่ยทำเองแล้วก็บอกว่าอร่อยเอง อย่างนี้นะคะต้องให้ พี่ๆตากล้องลองชิมดูนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยครับ
เปรี้ยวได้ใจเลยครับ
ของ
ครับ อันนี้อร่อย อันนี้ผสม
อันนี้ผสม
แยมครับ
แยมนะคะ
อันนี้แบบ
อืม
แล้วก็ของพี่ออนล่ะคะ
เพียวๆ Yogurt เพียวๆครับเนี่ย
เพียวๆนะคะเป็นไงคะ
อืม อร่อยมากครับ
เย้
ต้นตำรับเลยล่ะ
อืม
นี่
อืม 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 อืม
<laughs> อย่างแรกเราต้องเตรียม
ต่อเลยนะฮะต่อเลย
โอเค อย่างแรกเราต้องเตรียมส่วนผสม
พร้อมครับ
3 2 1
ตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วค่ะแต่ยังกินไม่ได้อะค่ะเพราะตอนนี้ก็คือเซ็ตตัวจะ
Record close the show ครับ 4 3 2
ค่ะแป๊บนึง <laughs> ลืมว่าจะพูดอะไรโอเค เหลือช้อนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะน้องๆ พี่คาเรนไม่กินดีกว่า น้องๆสงสัยใช่ไหมล่ะว่าพี่คาเรนจะเอาไปทำอะไร งั้นติดตามได้สัปดาห์หน้าในรายการ Miracles Are All Around เพราะความอัศจรรย์อยู่รอบตัวเราค่ะ แม้แต่ใน Yogurt ด้วยค่ะ
ก็ช้อนสุดท้ายไม่ใช่เหรอ
เจ้าช้อนสุดท้ายไง
ก็สุดท้ายให้น้อง
ตัวเองกินไปละ
อ๋อ